สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลนะครับของ Ezy Sweet นะครับตรงนี้เขียนว่า Gold Selection นะครับสไตล์ญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดดูข้างนอกนะก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้เป็นคัสตาร์ดนะครับตรงนี้นะจ๊ะเป็นคาราเมลโอเคครับก่อนกินอ่านส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์นมนะครับ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำเชื่อมกลิ่นคาราเมล สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไข่ไก่ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ วิปปิ้งครีมนะครับ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โอเคครับแล้วก็ใช้วัตถุกันเสียโอเคมีเท่านี้แหละครับโอเคเดี๋ยวมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างกันจ้าตัวนี้ราคาสามสิบเก้าบาทนะครับปุ๊บอ่าแกะมาอย่างนี้เอ้ยก็โอเคนะเรื่องของที่เปิดเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบกระดาษนะครับเพราะเป็น Gold Selection นี้มันจะมีการแกะแนวนี้จ้าโอเคนี่ตึ๊ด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 นี่แกะมาตึ้งแหมดูก็ดูมีระดับนิดนึงนะครับ อ่ะ แกะออกมานี่ข้างบนพุดดิ้งก็จะเป็นอย่างนี้นะจ้าเหมือนพุดดิ้งทั่วไปนะครับคราวนี้ดมกลิ่น ก็เหมือนกับกลิ่นพุดดิ้งแต่ว่าเป็นกลิ่นพุดดิ้งแบบพุดดิ้งนมนะครับซึ่งกลิ่นค่อนข้างที่จะดีนะครับโอเคคราวนี้ตักมาชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นจะเป็นอย่างนี้นะจ้านี่นี่นี่โอเคครับลักษณะเนื้อก็ใช้ได้คราวนี้ชิมรสชาติ สามสิบเก้าบาทก็ประมาณนี้แหละ คือถ้าเกิดต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเฮ้ย ตัวเนี้ย เนื้อพุดดิ้งค่อนข้างจะนิ่มนะครับมันจะต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับตรงที่ว่า ยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะรู้สึกบางแต่ตัวเนี้ยเหมือนเขาใส่เนื้อไปเต็มๆนะครับมันนี่จึงมีมวลความหนาแน่นของพุดดิ้งมากกว่ายี่ห้ออื่นนะครับโอเคใช้ได้ใช้ได้คราวนี้เดี๋ยวลองมากินกับคาราเมลนะที่อยู่ข้างล่างนะครับนี่ตรงนี้นะจ้าลองชิมดู เฮ้ย โอนะ ตัวนี้โอโอ คาราเมลมีความเข้มข้นมากนะครับเฮ้ยโอเคนะเป็นเป็นการตัดรสชาติอย่างดีนะก็คือว่า ตัวเนี้ยหนึ่งไม่หวานนะครับข้างบนเนี้ยไม่หวานแล้วก็มาเจอการตัดรสชาติของกลิ่นคาราเมลที่เต็มที่อย่างเงี้ยเฮ้ยใช้ได้โอเคเดี๋ยวลองชิมให้หมดแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง ยอมรับเลยนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆคือสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเวลาเรากินอะไรของญี่ปุ่นไปนะครับมันจะมีความแน่นของเนื้อนะครับแล้วก็แบบน้ำตาลน้อยตัวเนี้ย เนื้อพุดดิ้งเต็มๆนะครับแล้วก็ ให้ความไม่หวานเราเรารู้สึกเลยว่านี่มันเป็นคัสตาร์ดพุดดิ้งที่มีไข่อยู่ด้วยนะครับเฮ้ยแล้วก็คาราเมลก็ไม่หวานนะอันนี้ตอบโจทย์ดีมากเลยสำหรับคนญี่ปุ่นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคาราเมลไทยส่วนมากหวานอันนี้ก็เป็นแบบคาราเมลที่เน้นรสชาติของเนื้อคาราเมลกินคาราเมลโดยไม่หวานโอเคเฮ้ยแบบดีคาราเมลก็เกรดดีนะครับ คัสตาร์ดก็เกรดดีนะครับ โอเคครับให้ผ่าน ตัวนี้ถือว่าเป็นพุดดิ้ง selection ในสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆนะครับ เพราะว่าได้เนื้อความเป็นเนื้อของคัสตาร์ดความเป็นเนื้อของคาราเมล โดยไม่มีรสหวานครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดมีข้อเสียอะไรหรือเปล่า มันมีอยู่นิดนึงนะ อันอันนี้แบบนิดเดียวนั่นเองอะคือว่าถ้าเกิดคุณมันเป็นสองชั้นนะครับ ถ้าเกิดปรับปรุงได้จะดีมากเลย ตรงนี้เป็นสองชั้นแล้วตรงนี้เป็นคาราเมลใช่ไหมคือมันมีเหมือนมีเคยมียี่ห้อหนึ่งอะเขาทำแล้วตรงนี้ไอ้คาราเมลที่เป็นข้างล่างเนี่ย พอเราตักขึ้นไปนะ มันจะมีเหมือนกับส่วนที่เป็นน้ำครับ พอเราคนเข้าไปปุ๊บแล้วดึงออกมาเนี่ย เฮ้ย มันทำให้คาราเมลเข้าไปในเนื้อคัสตาร์ดได้ดีกว่า เพราะตรงนี้มันเหมือนกับเป็นชั้นสองชั้นนะครับ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองแบบนิดเดียวแค่นั้นเองอะถ้าตรงนี้เป็นน้ำนิดนึงนะ เฮ้ย เวลาคนเข้าไปคาราเมลแบบ มันจะเข้าถึงเนื้อ พุดดิ้งคัสตาร์ดได้ดีกว่านี้ แต่ว่านิดเดียวเป็นอะไรที่แบบอะไร แต่หาเรื่องติก็มีเรื่องนี้แหละนะครับ แต่ว่าความจริงอ่ะถือว่าดีมากๆนะครับ ตัวนี้โอเค ตอบโจทย์มากๆครับ คุ้มค่ามากเลยค่ะสามสิบเก้าบาท โอเคครับทุกคนจะมาคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ